ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของพ่อดาวนะคะงวดที่ผ่านมาพ่อดาวให้วิ่งเจ็ดนะคะ เลขก็ออกหนึ่งเจ็ดนะคะงวดนี้ให้ทั้งเลขจับคู่ให้ทั้งเลขวิ่งนะคะเพิ่นฝันว่าบ้านเพิ่นเป็นงานคนเต็มบ้านนะคะแล้วก็ฝันว่าผู้หญิงคลอดลูกนะคะ จะตีเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ให้เก้าเนาะก็ออกเจ็ดเก้ากับ เก้าแปด
เออ
งวดว่าหันให้เจ็ด ก็ออกหนึ่งเจ็ด เลขตัวเดียวคือแน่นอนแต่ วันนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันแล้วฝันต่อเลขออกมันบ่
เออ
เด็กน้อยบ่อยู่นำกับอันหลานน้อยลงกรุงเทพเบิดอยู่ผู้เดียวแล้วมีได้โอกาสได้นอนได้ฝันมันบ่
เออ
ฝันดีบ่ฝันว่าจังใดบ่ให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่อย่าฟ้าวสูบยาเด้อสูบยาหนูนี้อย่างเดียวเด้อหนูเป็นภูมิแพ้
ฝันว่า คนออกลูกคนรู้ลูก
คนแท้งลูก
เออคนแท้งลูกอยู่
เพิ่นเพิ่นมาแต่ไส
อยู่ถนน
แม่แท้งลูกใต้ถนน
เออ
อืม
แสดงว่าแสดงว่าเลือดเต็มแดงจึ้งๆเต็มถนนเลย
คนบ้านใด
โอ้จักบาท
บ่ อ๋อ บ่เพิ่นเพิ่นได้ขี่รถมาบ่
ว่าบ่มีรถเลย
เอา
ในฝัน
คันมันขี่รถมาก็สิเบิ่งเลขรถเนาะกับไอ้แท้งคนแท้งลูกกับคนคลอดลูกมันก็คล้ายๆกันเนาะอยู่บ้านหลังใดก็สิ
เออ เขาก็ตีใส่เลขถ้าเป็นตีใส่เลขก็ตีสิบสี่สี่สิบเอ็ดแล้วน่ะ
อืม
เออ เพราะว่าคนออกลูกตัวมีเด็กน้อยมาล่ะ
จ้า
เออ
คันพ่อดาววางงวดนี้คันหนูถามในเลขตัวเดียวคิดว่ามีหยัง เจ้า ยามใดก็บ่พลาดจักเที่ยเลขตัวเดียวนี่แหม
นี่เจ็ด
ฮะ
เจ็ดวะ
เก็ดยังยังบ่
เออ
อืมพ่อดาวว่าเลขตัวเดียว
เออ
ผู้ใดอยากวิ่งอยากแล่นนี่เจ็ด
เออ
เก็ดคันวิ่งนี่วิ่งได้บนหรือล่าง งวดนั้นว่าเก้ามันก็เก้ามาทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาว่ามีเจ็ดก็เจ็ดล่าง งวดนี้เจ็ดอยู่บนหรืออยู่ล่าง
ส่วนมากมันก็จะเป็นลาง แต่ว่ามีเจ็ดกับเก้าแล้ววันนี้
อืม บ่มีเจ็ดก็มีเก้า
เออ
เน้นเลขเจ็ดหรือเลขเก้า คันมาสองตัวนี่เลขวิ่ง
พอกันวะ
น้ำหนักเท่ากัน
เออ
แต่ว่าเลขฝันนี่ที่ว่าคนแทงลูกนี่ตีสิบสี่มันบ่
เออ
เด็กน้อยตายบ่ พ่อดาว
เออ
เด็กน้อยตายบ่แน่ฝัน
ญาติมันตายปะ
อืม
บัดนี้ต่อมาหลายคืนนี่เด้ เลยมาฝันอีก ฝันว่า คือเฮียนเป็นงานนี่แหละ
จ้า
คือเฮียนเป็นงานนี่คนหลายหลาย โอ้แต่แต่แต่ก่อนนั้นอีน้องฝัน
จ้า
แต่ก่อนแต่ก่อนของสิฝันว่าเฮียนเป็นงาน อีน้องฝันฝันว่า มัน มันบ่อยากเว้าดอกมันเป็นตาย้านมันว่ามันคน ภาษาคน บ้านเฮามันก็สิตีไปทำนองเดียวกัน มันฝันว่า มีคนถือฟอยล์มากวาดเฮียนสิมาทำความสะอาดเฮียน บัดนี้ มาเลยโทรมาถามพ่อ ว่าพ่อว่าพ่อก็เลยว่า คันฝันลักษณะนั้น บ้านเฮาเขาก็สิว่าสิมีคนตาย
จ้า
มาทำความสะอาดเรือนมาปัดเรือนให้แม่นว่า
มาเมียนเฮียนให้
ว่าเมียนเรือนให้คนสิคนสิตายคนตายนะว่าว่าคนสิตายคนตาย เออ
แค่ว่าเขาเจ้าถือไม้กวาดมากวาดบ้านหลังใด
ที่บ้านหลังนี้ล่ะ
หลังนี้
เออ
ฝันแตะต้องงวดพุ่นบ่
ฝันงวดนี้ล่ะ
ฝันงวดนี้แต่ว่าฝันตั้งแต่เลขออกใหม่
บ่ออกไม่ล่ะออก ฝันมันกลางๆนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่งฝันได้อาทิตย์หนึงแล้วมันบ่
อีน้องเป็นผู้ฝัน
อ๋อฝันอยู่กรุงเทพพุ่น
เออบัดนี้มันเลยโทรมาบอกพ่อพ่อก็เลยบอกว่า ถ้าคนมาแบบนี้ นี่เขาเอิ้นว่าฝันดี
จ้า
ฝันดีแบบว่าเฮียนเฮา
แล้วบ่คิดบ่คิดในบ่ว่าคนกวาดเฮียนสิถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าไปคิดแต่ว่าคนสิตาย
เฮียนเฮามันมีมีศักดิ์ศรีเฮียนเฮามีราศี
อืม
คนเลยสิมากวาดเฮียนมาทำความสะอาดเฮียนให้
จ้า
นี่เฮาต้องตีไปจังซี่
จ้า
บ่แม่นว่าคนตายคนมากวาดเฮียนปัดเฮียนแต่ง ทำความสะอาดเฮียนมันบ่แม่น นี่เขามาเห็นจังซี่เฮียนเฮามันมีศักดิ์ศรีเฮียนมีราศี พอได้บอกมันไปจังซี่
จ้า จ้า
บัดนี้ต่อมาพอได้ฝันได้บัดนี้ ฝันว่า เฮียนเป็นงาน
บ้านหลังนี้
เออ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเฮียน เป็นเฮียนเฒ่าเก่าเด้
สมัยแรกๆเลย
เออเป็นเฮียนเฒ่าเก่าคือเฮียนบ่แม่นใหญ่เฮียน บ่แม่นใหญ่
ที่เฮียนมีซ่าน
เออเฮียนนี่ลานนี่หยัง เฮียน
ฝันว่าบ้านหลังนี้เป็นเป็นเหมือนสมัยก่อนพุ่นบ่บ่แม่นหลังปัจจุบัน
เออ
แต่วันก็เป็นบ้านเลขที่อั่น
เจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ดหมู่สามบ่แม่นบ่อืม
เออก็ ย้ายเลยก็พาเฮ็ดแนวกินเขาอีน้องอีแคทก็เต็มเขาอีอือบ่นี่ มาเต็มเฮียนเลยเด้หางว่าเป็นโตพุ่นน่ะ
อืม เลี้ยงคนอยู่บ้านหลังนี้
เอออยู่บ้านหลังที่ว่าหลังเก่าๆหลังที่ทางเฮียนเฒ่าเก่าน่ะ
อยู่เฮียนหลังนี้แต่ว่าเป็นเฮียนเฮียนตอนที่บ่ทันเฮ็ดเป็นบ่ทันเฮ็ดใหม่
เออเออเป็นเฮียนเฒ่าเก่าหลังแต่ว่าหลังใหญ่อยู่เด้แต่ว่าเป็นเฮียนเฒ่าเก่า เฮียนหลัง ที่แรกก็หลังน้อยๆนึงเนาะเสาหกต้นหรือเสาเก้าต้นหลังน้อยๆนึงหลังนั้น
จ้า
มากลงยังไม่เห็นเฮียนหลังนี้แต่ เฮียนหลังที่ในฝันน่ะมันเป็นเฮียน หลังใหญ่อยู่แต่เป็นเฮียน เฒ่าเก่า
แล้วเป็นเฮียนหลังนี้บ่
เออก็เป็นเฮียนอยู่นำกันเบิดลูกเต้าอยู่นำกันเบิดนั่นล่ะ
อืมก็เฮียนหลังนี้แหล้วเนาะ
เออก็เป็นเฮียนหลังนี้เฮียนมาตั้งแต่เจ็ดเจ็ด
แล้วเจ้าตี <laughs> มันก็ตีง่ายแท้เจ้าตีจังไดนี่เจ้าก็ตีใส่เลขบ้านเลยแม่นบ่
เฮียนหลังเก่า
อ่า
บัดนี้งวดว่างหันมันเป็นเลขเก่าเฮาซื้อมาหั่นว่า
จ้า
มันก็มีเลข เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดเจ็ดเก้ามีเลขสามตัว
แม่นเจ้าซื้อไว้มีส เพื่อ
เออ
เพื่อมันออกตัวเก่าติจะให้ลงตัวเก่านำมันบ่
เออ ก็มีตัวเก่าล่ะ
อืมมันมีเจ็ด
เพราะว่า เออเลข
มีเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะ
เออมีเท่านั้นนึงเด้
ที่ว่าซื้อไว้เนาะเพื่อ
เออ
บางครั้งพอดาวฝันบางครั้งมันก็เอาตัวเก่าที่เฮาซื้อไว้มาออกแม่นบ่
เออ
อืม
แต่แต่งวดมันออกเจ็ดเก้ากับฝันว่า ซื้อไว้มันบ่ออกกันบ่ซื้อหกหกเก้ากับเจ็ดเก้ามันบ่ออกบัดนี้ก็เลยฝันว่าเด็กน้อยมาเล่นตะกร้าเสียผ้า
อืม จ้า
เก่ากับเสียผ้าใหม่ปนกันก็เลยว่ามันต้องเป็นเลขตัวเก่าก็เลยซื้อไว้เจ็ดเก้าก็เลยออก ไปเจ็ดเก้าล่างล่ะ
ก็เลยถือ
เออ
สรุปว่าวันนี้มีซ้ำนี่แม่นบ่ มีมี
เออตัวกันตัวสิบสี่น่ะตัวกันบ่ ตัวมันก็ได้ก้อนหมู่ได้ก้อนหมู่นั่นถ้าได้เลขสิบสี่แปลว่าเลขคนคลอดลูก
เอาอยู่ในนี่ในนี่สิมักเลขติดเจ็ดกับติดเก้าแม่นบ่
เออ
แต่ว่าสิบสี่นี่โตกันซื่อๆอ้าวสรุปพอดาว
เออตัวกัน บัดนี้ครับแก่ก็มาห้องจนนอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นห้องไปเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่หั่นน่ะ
ห้องว่าจังใด เออคือกัน
<laughs> เออ
คุกแกอยู่บ้านหนูก็ห้องเจ็ดเก้า
เออ
อื
เออ
ม ก็เลยว่าเลขมีเจ็ดเอ้าเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นเลขติดเพิ่นว่ามีเจ็ดมีเก้า
เออ ที่เท่าไหร่ล่ะเลข
สามารถวิ่งได้บนล่างเลขวิ่งพอดาวบ่บ่หลุดจักงวดเด้อพี่น้องเรางวดฟันเราฟันตั้งแต่ต้องงวดฟันว่าผู้หญิงแท้งลูกใส่กลางถนนนะคะเพิ่นตีหนึ่งสี่แล้วก็ฝันว่าบ้านเพิ่นนี่เป็นงานนะคะเป็นงานบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดหมู่สามแล้วก็ฝันเห็นหยังมีแต่ของเก่าๆมันบ่เป็นเฮียนหลังเก่าน่าจะเป็นเลขตัวเก่าที่เพิ่นซื้องวดที่ผ่านมานี่นะคะเพิ่นซื้อเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเพิ่นก็ให้ลงน้ำเลขตัวเก่ามันก็มาตรงกับเลขบ้านคือเก่านะคะ
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ
น่า น่าเล่น
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่มักตัวใด ตุ๊กแกกับห้องเจ็ดเก้ามันบ่
มักมักเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้าอ่ะ
อืม
สองตัวนี่แหละ
อืม ตุ๊กแกห้อง
หกทุ่มก็มาห้องเฮาก็ตื่นขึ้นก็นอนบ่หลับ จะมาฮอดตีหนึ่งตีสอง ห้องอยู่ว่าบัดเดียว
อืม มันก็ตรงกันตอนนี้กับเลข
เอ้อนอนบ่หลับบัดนี้
อยู่เฮียนคือกันห้องก่อน
มื้อเช้ายังมานอนตื่นสวยๆเด้อ
ก่อนสิห้องหัวก่อนบ่ อยู่เฮียนหนูหัวก่อนเด้
เออ เอออัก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 
หัวคักๆนี่ล่ะหัวแล้วก็ห้องบัดนี้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็เว้าไป
เออเออ เออ
งวดงวดนี่ละห้องนำค่ะขนาดเลยหนูเลยว่า งวดนั้นก็ห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ว่าแปดหนูก็ซื้อเจ็ดเก้ากับ กับเจ็ดเจ็ดเก้ากับแปดเก้าบ่ออกมาออกงวดรุ่นมาออกทั้งเจ็ดเก้าทั้งเก้าแปดมาหนูว่าอ้าว วันนี้งวดว่าหันบ่ห้องเด้ห้องอยู่แต่ว่าบ่เป็นเลขงวดนี้ก็ห้องคือเก่า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอยู่ว่าซั่น อืมแสดงว่าห้องคือกันกับ ตุ๊กแกโตอยู่บ้านหนูอยู่ซั่นว่าซั่น
แต่ว่ามีวันนี้นะฝันแปลกๆฝัน ฝันเห็น
ฝันจำได้เบิดเนาะ
ฝันว่าเฮียนหลังเก่าๆ หลังเก่าๆเฮียนเฒ่าเก่าเฮียนเฒ่าเก่า
อืม อืม
เป็นงาน
จ้า
เขาอีอือเขาอีควายเขาบ่นี่มาเฮ็ดครัวเต็ม
อืมฝันว่าบ้านเป็น
บัดนี้ยายก็เฮ็ดนำเขาบัดนี้ ท่วมมือเลขออก
อ่ะในฝัน
เออ
เลขออกตัวใดบัด
บ่ทันออกแต่เขาว่าซื้อเลขขายเลขกัน
อื
ใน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 
ม
คนได้หลาย
บ่แม่นเพิ่นสื่อสารอยากให้รู้ว่าเลขบ้านสิออกบ่
ก็บ่ฮู้คือกัน
อืมพ่อดาว
ท่วมมือเลขออก
พ่อดาวฝันดีเนาะ
ในฝัน เออ เขาซื้อเลขกันแตกบึ้มๆเลยเนี่ย
ฝันดี
คนมันหลายเนาะ
ในฝัน
เออ
อ้าวสรุปพี่น้องอยู่นี่เลขนี่เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเลขมีเจ็ดมีเก้านะคะ แนวทางของเพิ่นฝันตั้งแต่ต้องงวดฝันว่าผู้หญิงแท้งลูกใส่กลางถนนเพิ่นตีหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็ฝันว่าเกี่ยวบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเก่าๆ แล้วก็ เฮ็ดกับข้าวกินกันนะคะ คนก็มาเต็มบ้านนะคะเพิ่นว่าเป็นบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดหมู่สามนะคะ แล้วเลขตัวเก้าเก้าเพิ่นจะตามก็มีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขตุ๊กแกห้อง ตุ๊กแกห้องนี่ก็ตรงก็เลขพ่อดาวจะตามคือเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามันห้องว่าสองโตวมันบ่ ตุ๊กแกบ่บ่ได้บอกสามโตวมันบ่บอกแค่สองโตวมันบ่
ว่า เออว่าสองตัวนี่ล่ะ
ก็มาบอกถือโตวมักแท้บ่ว่าติ <laughs>
<laughs>
ก็บ่แน่เด้เนาะ เฒ่าบ่เสียงเสียงเพิ่นเฒ่าบ่ ตุ๊กแกเฮียนหนูบ่เฒ่าเด้หนุ่มๆอยู่
เออ ว่าเท่าแล้ว
บ่ทันเฒ่า ตะกี้สิมีโตหนึ่งเฒ่าๆเพิ่นก็บอกเลขแม่นอยู่บอกถือฮอดสามโตแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นหายไปแล้วแสดงว่าเพิ่นตายแล้ววันนี้โตใหม่วันนี้โตน้อยโตหนุ่ม
มัน มันนั่น มันแปลกๆที่ว่ามันมันมันห่าวเว้ย
หาวมันบ่
เฮานอนเฮานอนอยู่ผู้เดียวนี่แทนที่ สิให้เฮานอนเงียบๆมาฮ้องจะมาเฮาหูเมีย บัดหูเมียแล้วมันก็นอนบ่ค่อยหลับบัดนี้
อืม อ้าวให้พ่อดาวโชคดีให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อนะคะ